จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะพูดถึงตัวละครที่มีอยู่ในเรื่อง Black Clover นะครับก็ต้องขอบอกกันไว้เลยครับว่ามีมากมายซะเหลือเกินทั้งผู้หญิงผู้ชายรวมไปถึงพลังเวทต่างๆนะครับเต็มกันไปหมดเลย วันนี้นะครับ Anidex จะพาทุกท่านพักสมองแล้วไปหาดูกลุ่มสาวๆ ที่อาจจะมาเป็นฮาเร็มของแอสตากันครับว่ามีใครชิงตำแหน่งกันบ้าง และเราเองนะครับก็อยากจะอ่านกันเหลือเกินนะครับว่ากองอวยของตัวละครฝั่งหญิงที่เพื่อนๆเชียร์เนี่ยมีเยอะขนาดไหนกันแน่เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับพวกเรากันอีกครั้งนะครับกับ Anidex ผมเพชรครับจะว่าไปเนี่ยจากคลิปยูโนที่เป็นคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องมหาภูตทั้ง4นะครับเรานั้นก็ได้ทำการยิงคำถามในช่วงท้ายคลิปไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องกองอวยต่างๆ ในเรื่อง Black Clover ซึ่งทางนี้เองเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้เลยว่ามีกระแสตอบรับคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว จนทำให้เรานั้นอยากจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับฮาเลมเล็ก ๆ ของแอสตากันครับอาจจะไม่ถึงขนาด 20 คนนะแต่ก็มีตัวละครมากมายเลยทีเดียวที่อาจจะเข้าชิงในส่วนของคนที่อาจจะเป็นว่าที่นางเอก หรือตัวละครหญิงหลักนะครับของเรื่องนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปดูนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจกันอีกสักเล็กน้อยก่อนเลยครับว่านางเอกเนี่ยคืออะไรและกองอวยที่อยากจะให้คู่กันเนี่ยคืออะไร นางเอกนั้นนะครับก็คือตัวละครหญิงที่มีบทบาทหลักอยู่ในเนื้อเรื่อง ซึ่งเป็นบทบาทหลักใหญ่ที่สุดของตัวละครฝั่งหญิงครับกองอวยเนี่ยถ้าเกิดเราจะเรียกง่ายๆมันก็คือเรือผีนั่นแหละครับที่จับคนมาจิ้นกันไปจิ้นกันมาในเรื่อง Black Clover หรือคาดการณ์คนที่อาจจะกลายเป็นคู่ของแอสตาในอนาคตก็เป็นไปได้ครับเรานั้นก็ต้องขอบอกกันแหละครับว่าอนิเมะเรื่อง Black Clover เนี่ยก็แอบจะฮาเลมเล็ก ๆ กันหน่อย แต่ก็ไม่ได้ service อะไรขนาดนั้นที่มันว่าวิวเหมือนกับเรื่องอื่นๆ เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องนะครับโฟกัสไปยังการต่อสู้สุดมันที่ผ่านงานเผาในช่วงแรกอะหยอกหยอกนะครับแต่ก็เผาจริงอะนะทั้งนี้เองตัวละครที่เรานั้นอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ล้วนมีปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องทั้งนั้น แต่ทว่าคลิปนี้เองนะครับก็จะไม่ได้เป็นการชี้ชัดว่าใครนั้นเป็นคู่ของแอสตาที่แท้จริง แต่เรานั้นจะมาอวยกันครับในคลิปนี้ และเนื้อหาหลังจากนี้นะครับจะมีการกล่าวถึงเนื้อเรื่องของ Black Clover ทั้งในอนิเมะและมังงะนะครับเพื่อนๆสามารถดู Black Clover ดูฟรีได้ที่ True ID แอป iQIYI รวมถึงมังงะอ่านได้ที่มังงะ Plus ตอนล่าสุดแปลไทยฟรีด้วยนะครับรวมไปถึงซื้อรวมเล่มอีบุ๊กได้ที่เว็บเมฟกันเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ let's start อวยกันครับ อย่างที่เราทราบกันดีแล้วก็บอกไปข้างต้นนะครับว่าในอนิเมะเนี่ยหลาย ๆ เรื่องนะครับได้มีการใช้ตัวละครหญิงเป็นตัวละครหลักในการดำเนินเรื่องราวหลาย ๆ ส่วน และมีส่วนที่ผลักดันทำให้เนื้อเรื่องนั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับแต่มันนั้นก็มีหลายครั้งหลายคราที่ตัวละครหลักหญิงนั้นไม่ได้ครองคู่กับพระเอก บางครั้งคนที่ครองคู่กับพระเอกนั้นก็มักเป็นตัวละครที่คอยยืนเคียงข้างตัวละครหลักอยู่ในบ่อยครั้งนะครับอย่างเรื่องนารูโตะเองที่ตอนแรกก็ได้คาดการไว้ว่าซากุระนั้นนะครับจะได้คู่กับนารูโตะแหมกลายเป็นว่าลูก2กับฮินาตะเฉยเลยนะครับหรือในเรื่องราวของดราก้อนบอลนะครับที่เราคิดว่าบลูมานั้นอาจจะกลายเป็นคนที่คู่กับโกคูแต่ก็กลับกลายเป็นจีจี้ไปซะอย่างนั้นนั่นแหละครับวันนี้เราจะมาดูกันว่ากองอวยต่างๆในเรื่อง Black Clover นั้นน่าจะพอมีคนอวยกับใครกันบ้าง และแอสตานะครับน่าจะเหมาะสมกับใครกันบ้าง เราจะมาดูกันกับผู้เข้าชิงคนแรกซิสเตอร์ลิลลี่ครับถ้าใครอยู่กองอวยนี้ก็ขอให้ยกมือขึ้นนะครับอย่างที่เรารู้กันดีแล้วนะครับว่าซิสเตอร์นั้นเป็นผู้หญิงที่ออกมาตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ว่าได้ โดยที่เรานั้นจะได้เห็นชัดเลยนะครับว่าแอสตานั้นมุ่งมั่นที่จะแต่งงานกับซิสเตอร์ลิลลี่มากแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ดีตามข้อกำหนดของศาสนาแล้วเนี่ยซิสเตอร์คือหญิงสาวนะครับที่อุทิศตนทำงานเพื่อศาสนาครับดังนั้นเธอจึงเป็นผู้หญิงที่ไม่สามารถแต่งงานได้นั่นเอง ถึงแม้ว่าแอสตานั้นนะครับจะชอบเธอมากแค่ไหนก็ตาม แต่เธอก็ไม่สามารถแต่งงานได้กับแอสตาอยู่ดี แถมเขานั้นมักจะโดนซิสเตอร์ลิลลี่ปฏิเสธอยู่อย่างบ่อยครั้ง อย่างไรก็ดีแล้วนะครับซิสเตอร์ลิลลี่นั้นก็ไม่ได้แต่เพียงปฏิเสธแอสตาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับ แต่สำหรับผู้ชายคนอื่นๆ เธอนั้นก็ใช้หมัดวาลีฟาดเข้าหน้าให้อย่างจังไม่ต่างกันเลยหรอกครับ โดยซิสเตอร์ลิลลี่นั้นเอาจริงๆแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างน่ารักนะครับ โดยเสน่ห์ของเธอนั้นดูเป็นผู้หญิงนิ่งๆ และมีความเป็นผู้ใหญ่สูงครับ รวมไปถึงมีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างมากกันเลยทีเดียว และมีจุดสีดำนะครับเล็กๆ อยู่บริเวณตาของเธอนั่นเอง นับว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับ เราอยากจะเปรียบเปยกองอวยเนี่ยนะครับว่าเป็นกองอวยที่พร้อมจะร่วมเดินทางกันในกระทะทองแดงนะครับ เพราะว่าซิสเตอร์นั้นไม่สามารถแต่งงานได้จริง ๆ แต่หลายๆคนก็ยังคงอวยอยู่นะครับ ทางผมก็แอบเชียร์ซิสเตอร์อยู่เล็กๆกันนะ อย่างน้อยนะครับคนที่อวยคนนี้เนี่ยก็มีผมอยู่ในนั้นคนหนึ่งแหละครับที่อยู่กองอวยนี้ โดยชื่อเต็มๆของซิสเตอร์นั้นก็คือลิลลี่อควาเรียนะครับ โดยชื่อของลิลลี่นั้นเป็นชื่อของดอกลิลลี่นั่นเอง และอควาเรียนั้นเป็นคำที่แปลมาจากภาษาละตินนะครับที่แปลว่าน้ำ ดังนั้นพลังเวทของซิสเตอร์ลิลลี่ที่เราจะได้เห็นตั้งแต่ต้นเรื่องนั้นจะเป็นพลังเวทน้ำนั่นเอง โดยเวทที่เธอใช้บ่อยๆนะครับจะเป็นเวทกำปั้นน้ำเมื่อมีคนมาบอกชอบเธอนั่นเองครับ อย่างแอสซ่าเนี่ยโดนบ่อยกันไปเลยทีเดียว ปัจจุบันนะครับเธออยู่โบสถ์ในหมู่บ้านฮัชนะครับผม และฝีมือการทำมันของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่แพ้ใครเลยหรอกครับ สามารถรังสรรค์เมนูมันต่างๆ ออกมากลายเป็นมันรูปแบบต่างๆ ได้อีกด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับซิสเตอร์ลิลลี่นะครับก็นับว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถในการต่อสู้ค่อนข้างโดดเด่นในตัวละครที่เป็นตัวละครลักษณะเกี่ยวกับศาสนาค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามนั่นเองนะครับซิสเตอร์ลิลลี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าชิงตำแหน่งกองอวยแล้วก็มีกองเชียร์เนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวครับ
ごめんね。
ผู้เข้าชิงคนที่2รีเบคก้าครับ จริง ๆ แล้วตัวละครนี้นะครับไม่ได้มีบทบาทมากมายนักนะครับแต่ว่าเธอนั้นก็กลับเข้ามาชิงตำแหน่งของกองอวยไปได้ โดยมีเหตุการณ์สำคัญนะครับที่ทำให้แอสตาไปเจอกับเธอมากที่สุด ก็คือเหตุการณ์ของรุ่นพี่โกชรวมถึงฟินรันนั่นเองครับในเหตุการณ์ของรุ่นพี่โกชนั่นเองนะครับก่อนที่จะเกิดการปะทะกันเกี่ยวกับหน่วยพระอาทิตย์เที่ยงคืนแล้วเนี่ยเรื่องราวนั้นได้สืบเนื่องมาจากการที่แอสตานั้นได้เจอกับเรเบคก้ามาก่อนครับเหตุการณ์ครั้งแรกที่ทำให้แอสตารวมถึงเรเบคก้าเจอกัน คือตอนที่เรเบคก้ามาออกเดทกับแอสตาโดยที่แอสตานะครับได้โดนทำการชักจูงเชิงบังคับนะครับของฟินรันมานั่นเองตอนแรกนั้นนะครับรีเบคก้าเธอนั้นไม่ได้จะชอบแอสตาขนาดนั้นนะครับเธอนั้นต้องออกมาเดทเพื่อยกระดับชีวิตของเธอ เพื่อให้น้องๆที่อยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กในโบสถ์นั้นที่มีลักษณะคล้ายๆกับแอสตาได้ ได้อยู่ดีกินดีมากขึ้น คล้ายๆกับการที่เธอนั้นนะครับจะพยายามหาทางรอดให้กับเหล่าเด็กๆให้ได้มากที่สุดครับโดยในที่สุดแล้วนะครับการเดทครั้งนั้นเนี่ยในตอนแรกแอสตานั้นทำคะแนนได้ไม่ดีเลยครับแต่การที่แอสตานะครับได้ช่วยเธอจากการที่เธอนั้นถูกคุกคามจากชายตัวใหญ่แล้วมันจึงทำให้ทั้งคู่นั้นได้คุยกันถึงเรื่องที่ทั้งคู่เติบโตมาในสถานที่รับเลี้ยงเด็กและสุดท้ายแล้วนะครับเรเบคก้าก็ได้หลงรักแอสตาเขาให้ครับเรเบคก้าเธอนั้นนะครับเป็นหญิงสาวผมสีแดงลักษณะเป็นหญิงสาววัยรุ่นทั่วไปที่หน้ามีกระเล็กๆน้อยๆนะครับพองามซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของเธอเลยทีเดียวเธอนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่นิดๆนะครับด้วยหน้าที่ที่เธอจะต้องรับผิดชอบในหลายๆอย่างรวมถึงเธอนั้นยังเป็นพี่ใหญ่นะครับในสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้อีกด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานั้นนะครับมันจึงทำให้ตัวละครนี้กลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใครหลายๆคนชอบไม่น้อยกันเลยทีเดียวผมอยากจะขอเพิ่มเติมนะครับว่าชื่อจริงของเธอนั้นมีชื่อว่าเรเบคก้าสกาเลตนะครับโดยคำว่าสกาเลตแปลว่าสีแดงนั่นเองครับอย่างที่ใครหลายๆคนก็คงจะรู้จักเอลซ่าสกาเลตจากเรื่อง Fairy Tail นั่นเองนะครับคำว่าสกาเลตก็หมายถึงผมสีแดงของเธอนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยผมของเรเบคก้าจึงมีสีแดงตามชื่อคล้ายๆกับเอลซ่าสกาเลตนั่นเอง
そういうあんたは兄弟たちの一番上には見えないわね。
กองอวยคนที่3วาเนซ่าครับฮันแน่งงแล้วสิอย่าเพิ่งด่ากันนะครับว่าเธอนั้นหลุดโผมาได้ยังไงก็ต้องเอาใจสาวใหญ่รุ่นพี่กันสักหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบอารมณ์รุ่นพี่ขี้เมานะครับแต่ก็บอกไว้เลยนะว่ากองอวยของวาเนซ่าเนี่ยน่าจะมีไม่น้อยกันเลยทีเดียวคู่นี้นะครับน่าจะเป็นคู่ที่ ship เรือผีกันขึ้นมามากกว่าครับเพราะว่าตัวของวาเนซ่านั้นไม่ได้มีความรู้สึกหลงรักแอสตาแต่อย่างใดในแง่เสน่หามีเพียงแค่การแซวหยอกล้อกันเท่านั้นเองนะครับแต่แอสตาเนี่ยก็เรียกได้ว่าหน้าแดงกันไปหลายระลอกแล้วนะฮะนอกนั้นวาเนซ่านะครับจะเป็นการรักในสิ่งที่แอสตาเป็นนะครับนับว่าเธอนั้นเชื่อใจแอสตาไม่น้อยกันเลยทีเดียวและด้วยเหตุนี้นะครับมันจึงทำให้แอสตารวมถึงวาเนซ่านั้นได้ร่วมศึกกันในหลายๆ ครั้งทั้งในวิหารใต้น้ำรวมถึงป่าแม่มดก็ตามทีครับตรงนี้นะครับวาเนซ่าหญิงสาวขี้เมาคู่จิ้นจริงๆของเธอแล้วนั่นก็คือฟินรันนั่นเองครับที่ในภายหลังนั้นได้ชัดเจนมากขึ้นจากการที่ฟินรันนะครับให้เธอตัดผมนั่นเองเรียกได้ว่าสร้างซีนจิ้นกันขนาดนี้นะครับก็ต้องคงยกให้พี่ฟินรันไปแหละครับแต่มันก็อดคิดกันไม่ได้เลยครับว่าบางทีแล้ววาเนซ่าเอโนเทกาแม่มดสาวขี้เมาคนนี้ลึกๆแล้วเธออาจจะมีใจในการชอบความเท่ของแอสตาก็เป็นไปได้ซะแล้วละมั้งครับซึ่งมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะและหลังจากนี้ที่เราจะพูดถึงจะกลายเป็นผู้เข้าชิงตัวท็อปกันแล้วนะครับว่าใครนั้นจะเข้ามาเป็นตัวละครหลักใครนั้นจะเป็นนางเอกหลักรวมถึงกองอวยกองใหญ่ในเรื่องนี้ครับ
こんなガキどもほっといて私と飲みに行きましょう。
และผู้เข้าชิงคนที่ 4 ก็คือโนเอลซิวานั่นเองครับมากันแล้วนะครับกับตัวละคร main หญิงของเรื่องนี้อย่างโนเอลซิวาตัวละครที่กองอวยเนี่ยเยอะกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าบทของเธอเยอะด้วยโดยโนเอลนั้นนะครับได้ออกตัวบทให้เธอนั้นนะครับกลายเป็นนางเอกตั้งแต่แรกตั้งแต่เนิ่นๆกันเลยทีเดียวเรานั้นจะเห็นเธอปรากฏตัวออกมาเป็นตัวละครหญิงที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่ 5 ตอนแรกกันเลยทีเดียวแต่ว่าเธอนั้นก็กลับกลายเป็นสาวราชวงศ์ปากร้ายปากจัดแต่ก็ขอบอกกันไว้ตรงนี้แหละครับว่าโนเอลนั้นชอบแอสตาเข้าเต็มเปาเลยล่ะครับโดยที่เธอนั้นนะครับไม่กล้าแสดงความรู้สึกของเธอออกไปจริงๆแล้วเสน่ห์ของโนเอลนั้นก็คือผมมัดสองข้างที่ปล่อยยาวของเธอเนี่ยแหละครับที่มันนั้นทำให้เธอนั้นดูเป็นผู้หญิงแก่นๆที่กระตุกกระตากไป วันๆแต่ในแง่การเอาจริงเอาจังหรือการรักพวกพ้องแล้วเธอนั้นก็นับได้ว่าอยู่ในระดับแนวหน้ากันเลยล่ะครับอาจจะด้วยพลังเวทแม่บทของเธอที่เป็นพลังเวทที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่เดิมและดีกรีเป็นถึงราชวงศ์และมันนั้นจึงทำให้เธอนั้นกลายเป็นแนวหน้าการรบกลายเป็นหญิงแกร่งของกระทิงดำเลยล่ะถึงอย่างไรก็ดีนะครับการที่เธอนั้นปากไม่ตรงกับใจสักเท่าไหร่รวมไปถึงการปากจัดเนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครของเธอนั้นมีหลายๆคนไม่ชอบกันเลยทีเดียวครับเพราะด้วยอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นแหละครับว่าเพราะถ้าพูดกันในแง่นางเอกนะครับเราก็ต้องขอบอกว่าตัวละครหลักฝั่งหญิงเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสไปที่โนเอลซิวาแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดโฟกัสเรื่องคู่ครองกับแอสตาเนี่ยก็มีส่วนนะครับในการเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าตัวบทของโนเอลเองค่อนข้างเกี่ยวข้องกับแอสตาค่อนข้างเยอะครับเรียกได้ว่าส่งบทกันมากๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่แน่เช่นกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีเกมพลิกในตัวละครหลังๆถัดไปหลังจากนี้ก็เป็นไปได้ครับ ผู้เข้าชิงคนที่ 5 วานิก้าแห่งกลุ่ม Dark Triad ครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครมาใหม่กันเลยทีเดียวและกระแสเนี่ยมาแรงจริงๆนะครับกับวานิก้านะครับตัวร้ายตัวใหม่ที่โผล่มาแล้วก็มาตบกับโนเอลเลยจนโนเอลนั้นนะครับจะต้องเปิดพลังใหม่ออกมาต่อสู้แต่ก็ไม่วายนะครับแทบจะโดนน็อกเอาท์กันเลยทีเดียววานิก้านั้นเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนนั้นอวยและอยากจะให้ตัวของเธอนั้นเมื่อจบศึกของ Dark Triad แล้วอยากจะให้เธอนั้นนะครับได้ทำการกลับตัวกลับใจแล้วก็มาอยู่กับฝั่งดีนะครับเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ของเธอแล้วเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับโครมในเรื่องรีบอร์นก็ดูจะมาฝั่งตัวดีซะเหลือเกินนะครับและก็อาจจะเข้าชิงตำแหน่งคนที่ชอบแอสตาได้นั่นเองครับอย่างไรก็ดีตัวของวานิก้านั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อาจจะโดนปีศาจหลอกใช้ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวของเธอเองในตอนต่อสู้กับโนเอลเราก็ได้เห็นแล้วครับว่ามีช่วงหนึ่งก่อนที่ปีศาจของเธอนั้นจะได้เข้ามาควบคุมเกือบเต็มประสิทธิภาพวานิก้าก็ได้แสดงความอ่อนโยนออกมาเล็กๆน้อยๆให้เรานั้นได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันอย่างไรก็ดีในเนื้อเรื่องของ Black Clover เองเราก็ได้เห็นพวกตัวร้ายๆนะครับกลับใจเนี่ยมากลายเป็นฝั่งดีหลายคนกันแล้วขอวานิก้าเธออีกคนจะเป็นอะไรไปกันล่ะสำหรับกองอวยเซนนี้ผมก็ต้องขอบอกเลยครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับที่เธอนั้นอาจจะมาอยู่ฝั่งของกระทิงดำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับเราก็ต้องค่อยๆเคลียร์ประเด็นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววานิก้าก็ยังมีปมเกี่ยวกับโนเอลเกี่ยวกับการต่อสู้ในศึกสุดท้ายของอาเซียแม่ของโนเอลจนแม่ของโนเอลในภายหลังได้สิ้นชีพไปนั่นเองครับผู้เข้าชิงคนที่6เซเครหรือเนโรนั่นเองครับเอาละครับมาอีกหนึ่งกองอวยที่ใหญ่อีกเช่นกันนะก็คือเซเครหรือว่าเนโรนั่นเองทางตรงนี้เองนะครับผมก็ต้องขออนุญาตเรียกว่าเนโรละกันนะครับเพราะว่ามันถนัดกว่าเนโรนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่กับแอสตามาตั้งแต่ต้นเรื่องกันเลยทีเดียวแต่ว่าเธอนั้นนะครับกลับมีบทในช่วงหลังให้เรานั้นได้กระชุ่มกระชวยหัวใจรวมถึงหลงรักเธออยู่บ่อยๆนะครับการมาถึงหรือการปรากฏตัวของเธอตามฉากต่างๆนั้นมันมักจะมาตอนที่คับขันหรือตอนที่แอสตานั้นนะครับหาทางไปต่อไม่เจอนั่นเองครับเธอนั้นจะมาช่วยแอสตาให้หาทางไปต่อได้อาจจะเป็นเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆแต่มันกลับ impact ต่อจิตใจของคนดูอย่างเราเป็นอย่างมากครับด้วยลักษณะความน่ารักของเธอในตอนปรากฏตัวออกมาแแรกๆมันก็ทำให้ใครหลายๆคนนั้นหลงรักเธอเขาเต็มเป่าเลยแหละครับยิ่งในช่วงที่เธอนั้นนะครับถูกตัดสินอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เธอนั้นโดดเด่นกันขึ้นมาเมื่อเหล่ากระทิงดำนั้นได้บุกเข้าไปช่วยเธอและเธอเองนะครับก็ได้ตอบรับการเข้าสู่พวกกระทิงดำโดยใส่ผ้าคลุมของกระทิงดำมันจึงทำให้เธอนั้นเติมความน่ารักเข้าไปอีกถึงแม้ว่าตัวบทของเธอนั้นจะน้อยกว่าคนอื่นที่เป็นตัวชิงหลักนะครับแต่ก็ต้องขอบอกกันไว้เลยแหละว่ากองอวยของเธอนั้นเยอะมากกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ดีตัวละครนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทางผมเพชรนะครับเชียร์แบบออกนอกหน้ากันเลยทีเดียวใครมันจะทนไหวเล่ากับไอ้เจ้านกน้อยมีเขาของเรา ผู้เข้าชิงลำดับที่ 7 คนสุดท้ายมิโมซาครับสาวใหญ่ที่ไม่ได้แปลว่าผู้ใหญ่นะครับแห่งเรื่องแบล็คโคลเวอร์ที่บอกเลยนะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่น่ารักสุดๆและดูกุลสตรีสุดๆกันไปเลยทีเดียวความน่ารักและความสดใสของมิโมซานั้นนะครับมันก็ทำให้หัวใจของใครหลายๆคนเนี่ยพองโตกันขึ้นมาในช่วงแรกมิโมซานั้นยังคงติดภาพของราชวงศ์อยู่เล็กน้อยแต่เมื่อเธอนั้นนะครับได้เจอกับแอสตามันก็ทำให้ความคิดของเธอนั้นเปลี่ยนไปและทำให้ตัวของเธอเองนะครับจะต้องพยายามทำคะแนนให้แอสตาสนใจเธอให้ได้เธอจึงได้พยายามพัฒนาฝีมือของตัวเองอยู่อย่างตลอดมิโมซาเนี่ยนะครับอยู่ในหน่วยของรุ่งอรุณสีทองและมักจะไปทำภารกิจกับยูโนะนั่นเองครับอย่างไรก็ดีจริงๆแล้วมิโมซาในตอนแรกที่เรามองแล้วนะครับอาจจะคู่กับยูโนะแต่ไปไปมามานะครับมิโมซาดันชอบแอสตาไปได้และเรานั้นเองก็ดันไปหลงรักตัวละครตัวนี้ไปแล้วซะได้ดังนั้นก็จึงเกิดกองอวยกองใหญ่ขึ้นมาครับเวทมนต์ของมิโมซาเธอนั้นนะครับสามารถใช้ความสามารถได้หลากหลายมากเกี่ยวกับเวทพืชของเธอนะครับและเป็นเวทที่ใช้ได้หลายอรรถประโยชน์กันเลยทีเดียวมันจึงส่งผลทำให้เธอนั้นเป็นคนรอบคอบในทุกด้านใจถึงพึ่งได้พอสมควรไม่เพียงแค่นั้นครับเธอนั่นเองนะครับนอกจากความน่ารักและพลังเวทของเธอแล้วนิสัยของเธอยังเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคนด้วยด้วยความเปิ่นๆนะครับดูไร้เดียงสาปากตรงกับใจแล้วก็มีจิตใจที่ดีงามนั้นมันจึงทำให้มิโมซากลายเป็นคู่ต่อสู้ตัวท็อปของโนเอลไปโดยปริยายครับด้วยตัวบทเองเธอก็ออกบทมาบ่อยพอสมควรดังนั้นเนี่ยก็คงยากจะคาดเดาแล้วล่ะครับว่าใครนั้นจะเป็นคนชิงตำแหน่งคู่ครองของแอสตาไปแต่ส่วนตัวเอกฝั่งหญิงหลักๆแล้วเราก็ต้องขอยกให้โนเอลและมิโมซาเนี่ยแหละครับว่าน่าจะมีบทมากกันที่สุดแล้วในบรรดาทุกคนที่ผมกล่าวขึ้นมา
ここは一旦防御に集中を。
อย่างไรก็ตามนะครับยังมีตัวละครบางตัวที่เราไม่ได้หยิบยกกันขึ้นมาพูดมากนักอย่างเช่นเซลลี่ครับอดีตสมาชิกของกลุ่มพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่เธอนั้นก็จะดูสนใจแอสตาเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทมากมายนักนะครับหรือแม้ว่าคาโฮโนะแห่งวิหารใต้สมุทรเองก็น่าสนใจครับอย่างไรก็ตามมันก็จะมีกองอวยคู่พิเศษอยู่นะครับที่อาจจะเป็นฮาเลมของแอสตาแต่คนนี้แปลกๆหน่อยนะครับนั่นก็คือยูโนะนั่นเองครับฟังไม่ผิดหรอกครับยูโนะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีการอวยสำหรับสาววายบ่อยๆก็เอาใจสาววายกันหน่อยละกันครับกับการจิ้นตั้งแต่ต้นเรื่องมาเลยนะครับตั้งแต่ยูโนะเด็กๆจนถึงยูโนะโตขึ้นมาแอสตากับยูโนะเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีโมเมนต์จิ้นมากกว่าทุกคนที่ผมกล่าวมากันอีกนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะให้เอาใจสาววายแล้วก็ยูโนะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่กลายเป็นคู่จิ้นให้กับแอสตาได้นั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับก่อนจากกันไปเราอยากจะสอบถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าในบรรดาตัวละครทุกตัวในเรื่อง Black Clover แล้วเเพื่อนๆนั้นอวยตัวละครไหนให้เป็นคู่ของแอสตามากที่สุดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านกันเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอปิดสมุดแห่งกองอวยไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ